ข้าวปุ้นซาวร้านไหนว่าแซ่บร้านไหนว่าอร่อยเราต้องไป วันนี้นะคะเรานำเสนอขนมจีนร้านเพชรอนันต์ขนมจีนบีบสดนะคะ อยู่ที่บ้านหลักศิลานะคะ เป็นร้านที่เปิดใหม่นะคะ ทุกคนคะแต่ว่าดูนะคะ คุณภาพไม่ได้ใหม่เลยนะคะ คือจะบอกว่าเส้นเหนียวนุ่มมากนะคะ เครื่องเคียงเขาก็เยอะนะคะพริกเนี่ยสามารถเลือกเองตามใจนะคะ เขาจะมีพริกสดแล้วก็กระเทียมสำหรับคนที่ชอบแบบสดๆโขลกเองเลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกปั่นนะคะ พริกปั่นแล้วก็มีพริก พริกป่นนะคะ น้ำนะคะก็มีให้เลือกหลายน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มี น้ำกะปินะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำกะปินะคะ ซึ่งเวลาที่เราทานนะคะ ก็จะผสมกันก็ได้ อันนี้ก็ ผสมกันเป็นสองน้ำนะคะ ในจานเดียว เนี่ยก็จะเป็นพริกป่นนะคะ เอ้ยไม่ใช่พริกปั่นที่เขาทำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกสดๆที่เรา เอาไปโขลกเองได้เลยตามใจชอบนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การันตีว่าอร่อยมากนะคะ เครื่องเคียงเขาก็จะมีไข่ไข่ปิ้งนะคะ มีต้มเลือด แล้วก็มี ต้มเท้าซุปเปอร์นะคะ แต่ไม่ได้สั่งมานะคะ สั่งเฉพาะไข่ปิ้งมานะคะอ่าเห็นไหมคะ หน้าตาน่าอร่อยมาก รับรองไม่ผิดหวังนะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสได้แวะมานะคะ ลองแวะชิมนะคะ ที่เพชรอนันต์ขนมจีนบีบสด บ้านหลักศิลาอำเภอธาตุพนมนะคะทุกคน ว่างๆมาแวะชิมนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากนะคะ ขอบอกคุณครูจิม ไปลองมาแล้วนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ เชิญนะคะ เดี๋ยวจะ แปะพิกัดไว้ให้นะคะ ถ้าท่านใดที่ได้ผ่านมาอำเภอธาตุพนมนะคะ ก็แวะชิมนะคะ